หนึ่งคำถามยอดฮิตนะคะที่หมอมักจะเจอบ่อยๆค่ะ ก็คือว่ายาไขมันเนี่ยไม่ดีจริงหรือเปล่า ก็วันนี้นะคะเราจะมาไขความเข้าใจตรงนี้กันค่ะ ค่ะยาลดไขมันนะคะ ที่มักจะนิยมใช้เป็นตัวแรกในแนวทางการรักษาเลยนะคะ ก็คือยาไขมันในกลุ่มที่ชื่อว่า statins ค่ะ ปัจจุบันค่ะ statins เนี่ยแทบจะถือว่าเป็นพื้นฐานของการรักษาไขมันในปัจจุบันค่ะ เพราะว่าตัวยา statin ค่ะ นอกจากจะลดไขมัน ldl cholesterol ลงในเส้นเลือดแล้วค่ะ ยังช่วยลดการอักเสบป้องกันการเกิดเส้นเลือดอุดตัน ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดในสมอง แล้วก็เส้นเลือดในหัวใจอุดตันค่ะ การกินยา statin ไปนานๆค่ะทำให้เกิดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อสลายเนี่ยจริงไหมนะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่าผลข้างเคียงของยา statin กลุ่มนี้ค่ะ เวลาคนไข้กินเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อได้บ้างเล็กน้อยค่ะ ซึ่งบางคนก็อาจจะเป็นอาการเพียงเล็กน้อย พอทนได้สักพักอาการดีขึ้น แต่ในบางรายที่มีอาการปวดเมื่อยค่อนข้างมากนะคะ สามารถคุยกับแพทย์ได้ค่ะ เพราะว่าแพทย์เนี่ยก็อาจจะลดขนาดของปริมาณยา หรือว่าเปลี่ยนเป็น statin ในตัวอื่นๆค่ะ เวลาที่แพทย์เนี่ยมีการเปลี่ยนยาหรือว่าลดขนาดยาแล้วค่ะ คนไข้หลายๆรายค่ะ ก็จะไม่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ ส่วนกรณีที่เกิดกล้ามเนื้ออักเสบแบบรุนแรงจนเกิดภาวะที่เป็นกล้ามเนื้อสลายนะคะ ก็สามารถเจอได้ค่ะ แต่ว่าค่อนข้างน้อย ในคนไข้ประมาณ หนึ่งถึงสอง แสนคนค่ะ จะเจออย่างน้อย หนึ่ง คนค่ะ ก็จะเจอในนานๆทีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพบว่าคนไข้เกิดกล้ามเนื้ออักเสบแบบรุนแรงค่ะ แพทย์ก็จะหยุดการใช้ยากลุ่ม statin แล้วก็อาจจะรักษาด้วยวิธีอื่นค่ะ